โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
อุ้ย เบบี้บีเป็นระเบียบ เบบี้บีเป็นระเบียบมากเลยค่ะ ภาพแห่งประวัติศาสตร์
เดี๋ยวลองหันขวาดิหันขวาอย่างสวยอะดูดิ
หันขวา
เรียงกันแบบ เอามุมกล้องมาทางขวา ให้เห็นข้างหลังเพื่อนเห็นไหม
จุนด้าขยับเด้าไปสิคะ โอเคเลิศ จะตั้งเป็นเบบี้บี lady เหรอคะ ไม่บอกค่ะ เดี๋ยวรอดูตอนที่เขาประกาศแล้วกันนะคะ ซ้ายมือว่าเบบี้บีอะไร แต่ไม่ใช่เบบี้บีอย่างเดียวแน่นอนค่ะ อาจจะมีอะไร มาด้วย อาจจะเป็น นู่นนี่นั่นก็เดากันไป เดาไปเลยแล้วไปสิ อยากรู้ก็ต้องรู้นะคะ สปอนเซอร์เข้าแน่ อุ๊ย ถ้ามีก็ดีสิ ถ้ามีก็ดีสิคะสปอนเซอร์ อยากสปอนเซอร์เข้าได้นะคะ สปอนเซอร์เข้าได้ค่ะ เด็ก Baby B stream เยอะมาก สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ เผื่อสปอนเซอร์ดูอยู่ก็เข้าได้นะคะ ไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวจะมีการขายเสื้อนะคะทุกคนเก็บตังค์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะเอาตังค์ไป meeting กัน ว้าว ตื่นเต้นจังเลย เก็บตังค์รอเลย ขายลิฟต์ยังเอ้ย เขาให้โฟกัสตรงข้างหน้า โฟกัสตรงข้างหน้า เอาจริงก็ไม่อยากรบกวนให้ช่วยเธอรักกันดูดูรวยดิวเลยหรือสำคัญบอกเดี๋ยวดูว่ามันจะรับฟัง
ข้าง นี่ ฉันคงเหมือนฝันในรอบที่108มันคงไม่แปลกที่เธอไม่รักฉัน ก็ดูเธอน่ารักขนาดนั้น
หันมาชี้ชอบละลายคนน่ะ ได้แต่รอแล้วก็รอรอรอ
ปูดนะลูกนะ ปลายตูดมันใหญ่นะยายรถ
จะทำให้ช่วยเรื่องที่คิดเป็นจริง
มันก็คงจะดีแต่เธอคงไม่มีวันเข้าใจแล้วฉันจะรับเวทมนต์วิเศษแต่คงไม่มีฤทธิ์เดชเพราะเธอคงไม่มีวันรับไปแต่มีอีกหนึ่งวิธีทำให้เธอรักกัน
ฉันจะทำการปล้นใจ เด็กเบบี้บีกำลังทำการปล้นไป
หยุดนะช่วยหยุดไอ้ความน่ารักของเธอเอาไว้ อย่าเอาไปให้ใคร เพราะฉันกำลังทำการปล้นหัวใจ
กี่บาทคะ เก็บไว้เลยลูก เออสัก ไม่รู้ว่ากี่บาท เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เก็บตังค์ไว้ก่อนแล้วกัน กี่บาทครับจะซื้อเหรอ ถ้าถามนี่ต้องซื้อนะ ถ้าถามแล้วไม่ซื้อนะ ไม่ได้นะ ประมาณ790อะ800เก็บไว้เลย800ไป
แค่อยากจะรู้ว่าเธอนั้นชื่ออะไรในโปรดที่รักเธอก็อย่าเพิ่งมาเลยอยู่ฉันคริสต์มาสไหม บางทีเธอก็อย่าคิดมากไปเลยแค่อยากให้รู้ว่าเธอนั้นใช่เลย
ถ้าขายได้1,000ตัวพี่พุดดิ้งบอกว่าจะพาไปเที่ยว อะไรนะ โอ้ ขายฝันอีกแล้วพี่พุดดิ้ง ขายฝันเด็กอย่าดูดิ
หยุดนะช่วยหยุดไอ้ความน่ารักของเธอ
<laughs> อะไรนะพาไปเที่ยวต่างประเทศเหรอ อ๋อต่างประเทศ ต่างประเทศหมายถึง ข้างๆเราใช่ไหมแบบ ลาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ก็น่าไปอยู่นะอยากไปเหมือนกันอ่ะ เออ ประเทศเพื่อนบ้านอะไรเงี้ย ญี่ปุ่นเหรอ โอ้โห โอเคโอเคโอเคเข้าใจ อ่ะขายให้ได้ดิ1,000 ตัวเดี๋ยวพาไปเที่ยวเลย ไปดิ ไปสิ ขายถึงหรือเปล่ากัน1,000 ตัว ไปหมดนี่เลยไหมน่ะขึ้นเครื่องเนี่ยหมดนี่เลย OC เนี่ยหมดนี่เลย ตัวเดียวยังลำบากเลยค่ะเอา ไม่คือเสื้อเรามันสวยไงทุกคน เสื้อเรามันสวยแบบ เลิศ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 อ่ะเข้าใจปะ วันนี้จะมีเปิดแบบโอ้ย เนี่ยชอบถามอะไรเงี้ย spoil อีกแล้วไม่เอาอ่ะเราไม่บอก
วันนี้เรามาครบไหมอ่ะ
อยากรู้อะไรก็ต้องติดตามเอานะ
พี่
เราจะไม่ตอบอะไร
ไม่น่าครบนะ
คน
ใช่ค
ไม่น่าครบใช่ปะเหมือน
ดูละ
่ะไม่เคยคบ
จะขาดคนใช่ไหมโอเคงั้นเอาเท่าที่มีก่อนก็ได้แล้วใครไม่มาก็เป็นไว้
แต่พี่พุดดิ้งไม่อยู่แล้วนะอันนี้เรื่องจริงๆพี่พุดดิ้งไม่เล่นแล้ว
อย่างนี้ดีกว่าไหมคิดตัน
อันนี้คือออม้าเป็นคนใส่ชื่อคนเดียวใช่ปะ
พี่พุดดิ้งเลิกเล่นแล้ว
ใช่ไหมอันนี้อีแม่กำลังใส่ชื่ออยู่
หรือว่าเราจะต้องอ๋ออันนี้คือเราไม่ใช่
อ๋อ
อ๋อเราไม่เกี่ยวใช่ปะ
อ๋อเราไม่เกี่ยว <laughs> คือเรา ก็เดี๋ยวถ้าใครไอคนไม่มามีรายชื่ออยู่แล้วใช่ไหมล่ะมาก็เดี๋ยวให้มาเว้นไว้แล้วกัน
ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าพี่พุดดิ้งกำลังเจอกับอะไรตอนนี้ก็ให้กำลังใจพี่พุดดิ้งกันด้วยนะคะ ใช่ค่ะพี่พุดดิ้งเลิกเล่นแล้ว
วันนี้ไอจินไม่อยู่ใช่ปะ
โอเคเรียบร้อยลูก ต่อไปเดี๋ยวเป็นดาวก่อน มีดาวกี่คนลูก ได้3ลูก ยังลูกยัง
เกลเอาดาวไหมเออหรือเก็บให้จินไหมหรือว่าเกลจะเอา
ดาวเอาไปทำอะไรอ่ะ
งั้นเก็บให้จินนะ
ให้จินดีกว่าให้จิน
เออไปให้พี่จีเถอะ
ได้ลูกได้เลย
ดาวได้กี่ดวงอ่ะ
นะคะ
ใช่ลูก
โอเคค่ะ อันนี้เริ่มใส่ชื่อเลยใช่ไหมคะ
ลูกใส่ได้เลยลูก ไล่แอดได้เลยลูก แล้วก็ใส่ดาวเสร็จแล้วก็จะไปประชุมก่อนคนนึงก็ได้ลูกไปฟังรายละเอียดไว้ก่อนก็ได้
ประชุมอะไรอ่ะยาย
ประชุมแก๊งลูก
เขาประชุมแล้วเหรอ
น่ะนั่นน่ะเขาอยู่ในห้อง
ไหนอ่ะ
ห้องใหญ่เลยน่ะเกล
อยากฟังด้วยจัง
เกลทำไมเกล cooldown อ่ะ
อ๋อ
เกลไปจ่ายตังค์เลย
มาเลย
ค่ะ
ใครต่อเกลอ่ะ
นี่มา
จูครับ
เราเดินออกไหมเราเข้าแล้วอ่ะเดินออกดีกว่าน้องจะได้แบบว่าซื่อๆอ่ะ
เสร็จยังแม่
อยากมีรูปปกอ่ะยาย
ยังไม่ได้ส่งให้เขาค่ะแป๊บนึง
เรียบร้อยหนูจ่ายบิลแล้ว
ไปใครอ่ะ
ยายเปลี่ยนนามสกุลตรงไหนอะคะฝั่งนู้นเหรอ
ห้องนู้นเลยลูกห้องฝั่งทางตรงข้ามทางนู้นเลย
เหี้ย5 ล้าน ค่าธรรมเนียมปลด cooldown เข้าออก
เทอรี่เธอ
นี่ไงนี่5 ล้านที่หนูต้อง
วีวี
มาจ่าย
ไปประชุมก็ได้นะหนูไอ
เฮ้ยเกลไปประชุมใครไอ้คิตตันไปประชุมให้หน่อย
ไป
ไปประชุม
ใช่ไหม
ประชุม
เดี๋ยวพี่เข้าไปมา
ประชุม
เดี๋ยวพี่เข้าไป ไอเกลไป
เข้าไปเลยมี
อย่างเช่นแก๊ง A กับแก๊ง B
คิตตันไม่ใช่ตรงนี้
นะครับแก๊ง A ไปหาเรื่องแก๊ง B นะครับแล้วแก๊ง B มีการตอบโต้ด้วยการกระทำวาจาหรือว่าพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับทางบูมแคร์รับเรื่องมาตรวจสอบแล้วว่า
เขาประชุมนานยังอ่ะ
เป็นเหตุการณ์ที่สมควรแก่การที่จะสามารถยื่นบายพาสเงื่อนไขที่3ได้นะครับจะสามารถยื่นได้ทันทีโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย นะครับ ซึ่งในกรณีนี้นะครับข้อกำหนดของทาง What Care ก็คือหลังจากที่แจ้งเรื่องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแก๊งที่แจ้งเรื่องเข้ามา
เข้าแล้วปะ
จะสามารถเล่นได้
ถ้าไม่เข้าป้าเขาก็คงจะบอกปะ
หลังจากที่แจ้งเรื่องเป็นเวลา 24 ชั่วโมง
ทำไมหนูเข้าได้เลยอ่ะ
นะครับ
มีคนเชิญหนูแล้วอ่ะ เออแล้วกัน
ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นง่ายก็คือสมมติว่ามีการแจ้งเรื่องเข้ามาตอน
จุนป้าเชิญหนูยังอ่ะ
2 ทุ่มนะครับจะเริ่มเล่นได้ 2 ทุ่มของวันพรุ่งนี้
ป้าควีน
นะครับแต่เราจะนับเป็นรีให้ก็คือมาอยู่ในช่วงรี 6 โมงเย็นจนถึงตี 3เนี่ยผู้เล่นสามารถเลือกได้เลยว่า
ยังไม่เข้าเหรอ จุนป้าหนูยังไม่เข้า
จ่ายแล้ว
โอเคเรียบร้อยลูก
ใช่ไหมอ่ะ
แป๊บ
ขอบคุณค่ะ
ต่อไปยู
ผู้หญิงมือหนึ่งค่ะ รักแมวไม่แซวหนุ่มกินแฝกมีเบสิกเลิฟค่ะ
แต่มือการเรียง
ชื่อควีนหนูจ่ายแล้ว
ได้ไหมว่า หายากมาก
ทำไมเสียงกระตุกคะ อุ้ยได้แล้วค่ะ
ไม่ไม่ดี ไม่
แย่จัง ทำไมมันคล้ายโดนเธอทำร้ายตรงใจค่ะ อันนี้หนูไปได้ยังคะ
ไปได้เลยค่ะ
หนู
เจอกันค่ะ
ขอสล็อตที่สี่พอดีเลยชอบสี่
ที่เราสามารถเล่นร้านได้ปกติเลยใช่ไหมพี่
เลิศนะ
เพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่าโอเคโอเค
สล็อตสี่ปะใช่ปะ
เอ้า หนูเสร็จแล้วเหรอคะมามี
ชื่อใครเด้งไปเสร็จแล้วนะลูกแต่ถ้าใครยัง
แล้วหนู
เอาแล้วก่อนหนูไม่เห็นเด้งเลยอ่ะปูมา
ไม่เด้ง รอก่อนมันไม่มีชื่อเร็ว
พี่ควีน
แล้วหนูต้องถือ iPad แบบเขาไหมเนี่ย
มิเดลมัว
ไม่ต้องจัดเสร็จแล้วลูก
เอาหนูอยากถือ iPad ก่อนถือยังไงคะ
F4 ทะเบียนแก๊งค่ะพี่หยิน
F4
โอเคมันต้องร่วมการถือ iPad ก่อนนะ ทะเบียนแก๊งอยู่ไหน
ค่ะพี่
ข้างล่างลูกด้านล่างลูก
ลองอ่านดูข้างล่าง
โอเคค่ะเจอกันค่ะเพื่อนๆ
เจอกันพี่
ใครเสร็จแล้วออกไปเลยจ้า
มันจะขึ้นตรงไหนวะพี่ควีน
ย่าหนูได้เด้าแล้ว
นะ
ย่าคุณได้ไปส่วนเรื่องของสมาชิกแล้ว
คืออะไรอะเดว
หนูได้เด้าแก๊งแล้ว พี่คิดด้านหน้าเก๋มาก เขาพูดอยู่ป่ะเนี่ย
โอ้เลิศ
เขาพูดกันอยู่ไหมอ่ะ สล็อตเท่าไหร่สล็อตสี่ป่ะ ชอบเลขสี่อ่ะ ขอเลขสี่แล้วกันนะชอบสี่
ได้ยินไหมครับ ขออภัยด้วยเมื่อกี้ได้ยินกันถึงตรงไหนแล้วเสียงผมน่าจะขาดไป จบแค่ cooldown เนาะโอเคแป๊บนึงนะครับ โอเค ตัวของกฎ cooldown นะครับ ก็คือจะเป็นกฎของทาง Boom Care เป็นข้อกำหนดจากทาง Boom Care ไม่ใช่กฎของเซิร์ฟเวอร์แต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการแจ้งเรื่องเกี่ยวกับการปลด cooldown หรือการได้รับ cooldown หรือข้อสงสัยเกี่ยวกับ cooldown สามารถติดต่อที่ Boom Care สอบถามกับทาง What Care ได้เลย นะครับ ซึ่งจะมีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขของ cooldown นิดหน่อยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย จะมีการชี้แจงไว้อย่างชัดเจนว่าในกรณีที่มีการปะทะกันระหว่าง 2 แก๊งนะครับ แก๊ง A กับแก๊ง B ปะทะกัน สิ้นสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แก๊ง B ได้รับ cooldown หลังจากแพ้ในการเล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ทั้งสองแก๊งจะไม่สามารถทำการ buff กันได้ในขณะที่มี cooldown อยู่ นะครับ
พี่คิดไปรับดาว
ได้
แล้วถ้าบ้านเราไปรวมที่
ประชุมไหมยังไม่มีคนไปประชุมนะต้องไปประชุมนะ
มีแล้วมีแล้วมี
แล้วปรับเปลี่ยนเป็นอย่างนี้
ไปรวมแลนใช่ไหม
cooldown ที่ได้รับหลังจากการปะทะเสร็จสิ้นไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของบายพาสหรือตัวการ ซื้อเรื่องกันนะครับจะได้รับเท่ากันทั้ง 7 วัน แล้วในขณะที่มีสถานะ cooldown อยู่นะครับ ผู้ที่มี cooldown อยู่จะไม่สามารถทำการ buff หรือว่าไม่สามารถทำพฤติกรรมที่ล้อหลอกกับแก๊งอื่นๆได้ทุกกรณี นะครับรวมถึงผู้ที่มี cooldown อยู่เนี่ยจะไม่สามารถถูกกระทำได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ข้างในตรงไหนอะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในกรณีที่มีการฝ่าฝืน นะครับสำหรับ cooldown ที่เกิดขึ้นนะครับตัวแก๊งที่มี cooldown อยู่ไป buff แก๊งอื่นนะครับจะถูกโทษปรับ 5 ล้านนะครับวอดอลลาร์จากทาง Boom Care แล้วก็จะมีการปลด cooldown ด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นทาง Boom Care จะรับหลักฐานเป็น overlay เท่านั้น สอบได้ว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม หรือมีการบัฟหรือพูดจาล้อหลอกชัดเจนนะครับ overlay ที่จะแจ้งเนี่ยจะต้องชัดเจนด้วยเท่านั้นนะครับ รวมถึงผู้ที่มี cooldown อยู่จะไม่สามารถถูกบัฟได้ ไม่สามารถถูกล้อหลอก ไม่สามารถทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมได้ ตัวนี้นะครับ ผู้ที่เป็นคนบัฟกับแก๊งที่มี cooldown อยู่จะถูกปรับจำนวนเงิน 5 ล้านวอตดอลลาร์ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกไปว่าสามารถ ใช้หลักฐานทาง overlay เนี่ยส่งเราได้ แต่ว่า
ไปกับใครก็ไปกับมึงเหรอ
ตัวของ cooldown นะครับอย่างที่บอกไปว่าไม่ใช่กฎของเซิร์ฟเวอร์เพราะฉะนั้นหลักฐานที่จะได้รับ หรือว่าที่จะส่งให้กับทาง Boom Care เนี่ยจะต้องเป็นหลักฐานที่มีชีวิตอยู่เท่านั้น นะครับ
ต้องมีชีวิตอยู่ด้วยหลักฐานน่ะ นอนตายอันนี้ไม่ได้
โอเค ถ้าไม่มีแล้วทางพี่คุณมีอะไรจะเสริมเพิ่มเติมชี้แจงหรือว่าพูดคุยกับแก๊งไหมครับพี่
ฮัลโหลม้าแลนเราอยู่ไหนเนี่ย
ต่อเลยครับ
แลนแดงจ้ะแลนแดง
โอเคค่ะ
โอเค ถ้าหากว่าไม่มีใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมหรือว่าหากมีข้อสงสัยเนี่ย
เขา
สามารถทำการติดต่อสอบถามหลังจากสิ้นสุดการประชุมได้เลย แล้วก็ตัวที่ประชุมไปจะมีอัปเดตผ่าน guidebook ให้เพื่อทำการให้สมาชิกภายในแก๊งคนอื่นที่ไม่ได้เข้าร่วมประชุมเนี่ยศึกษาเพิ่มเติมเพื่อสร้างความเข้าใจ แล้วก็เข้าใจไปในทิศทางเดียวกันด้วย
ใครก็ได้สรุปไปหน่อย
ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆแก๊งที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้นะครับ หากเกิดคำถามสามารถติดต่อกับทางบูมแคร์ได้เลยนะครับ รวมถึงแอดมินก็สามารถติดต่อได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในกรณีที่เข้ามาติดต่อแล้วไม่พบเจอหน่วยงานใดๆก็ตาม สามารถกดเรียกได้ที่ด้านหน้านะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกแก๊งที่เข้าร่วมประชุมครับขอบคุณมากครับ พักผ่อนได้เลยครับ
จบแล้ว
เข้าแถวหน่อย
กูได้อะไรจากตรงนี้มึงกูไม่ทันอ่ะ
ก็เดี๋ยวรอเลยนะเดี๋ยวกลับไปยังเรื่องกฎแล้วก็เดี๋ยวบอกเรื่องประชุมทุกอย่าง
งง
เก่งมาก
ชีเมอร์
ประชุมบ้าไม่เกี่ยว
ประชุมสิโหมันเราไม่เห็นเราเลย
ขอ สรุปประชุมให้หน่อยสิ
รถควีน
แถวละห้าเชียร์มันแถวนี้ดิ
มีไหม
เดี๋ยวพี่ต้องค่อยๆเขียนมาดิพอดีมันเยอะมากเลยอ่ะ
เออสรุปให้หน่อยนะขอบคุณค่ะ
วันนี้พี่ลง airdrop ไปแล้วนะจ๊ะ
ลงทะเบียน airdrop ไปแล้วนะ
ว่าไงน้องมิเกล
แล้วเดียวดึงแดงแล้ว
อะไรนะ
แล้วเดียวขึ้นแดงแล้วนี่
เก่งมาก
ขอตังค์หน่อย
ฮัลโหลครับ
ขอตังค์หน่อย
หายโชคดีหายเนาะโอเคแป๊บหนึ่งนะ
กระเป๋า216เป็นหนี้อยู่ 5M เนี่ย
216
พี่ควีนว่างหรือยัง
พี่ก็ไม่มีตังค์เหมือนกัน
น่ารักที่สุดเลยอ่ะขอคันนะ ขอให้ได้กับวันสินเท่าพันเท่าเลย ขอให้ร่ำให้รวยให้ใหญ่ให้ยาวนะคะ ขอบคุณค่ะพี่เมื่อกี้เขาประชุมอะไรพี่อยู่ไหม
พี่จำได้แค่ไม่กี่หัวข้อเอง
โอเค
พี่อัด overlay ไว้ก็ไปฟังทีหลัง
ขอบคุณนะคะ
ปะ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 
ไม่มี